หลายครั้งนะครับเราจะได้ยินคำพูดที่ว่าทหารเนี่ยไม่ควรบริหารประเทศ ไม่ว่าจะจากนักการเมืองหรือว่านักวิชาการนะครับเขาจะชอบพูดกันนะครับว่าทหารเนี่ยควรจะไปเป็นรปภหรือว่ามีคำพูดที่ว่าทหารเนี่ยใช้เงินเก่งแต่หาเงินไม่เก่ง ซึ่งถ้าหากฟังตามเหตุผลของเขานะครับก็อาจจะคล้อยตามไปได้ แต่เราควรจะต้องตั้งคำถามนะครับว่าแล้วจริงๆใครควรจะบริหารประเทศ ถ้าเอาตามคำพูดที่ว่าทหารเนี่ยควรจะไปเป็นยามรักษาประเทศ argument นี้เนี่ยไม่ใช่ของใหม่นะครับแต่ว่ามีขึ้นมาเป็นหลายพันปีแล้ว นักปรัชญากรีกโบราณอย่างเพลโตเนี่ยนะครับเขากล่าวไว้ว่ามนุษย์เราเนี่ยมี สาม กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยคือคนธรรมดานะครับ คนพวกนี้เนี่ยก็จะใช้อารมณ์ความรู้สึกความชอบเป็นหลัก เขาจึงควรจะไปเป็นแค่แรงงาน กลุ่มที่สองเนี่ยคือทหาร เขาใช้จิตใจความกล้าหาญเลยมีความเหมาะสมที่จะเป็นยามหรือว่าเป็น ผู้ต่อสู้รักษาประเทศชาตินะครับ แต่ว่าคนกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือนักวิชาการหรือนักปรัชญา คนกลุ่มนี้เนี่ยมีความเหมาะสมที่จะปกครองบ้านเมืองที่สุด เพราะว่าเขาใช้สติปัญญาแล้วก็เหตุผลเป็นหลัก ซึ่งมันเป็นเรื่องบังเอิญไหมนะครับที่นักวิชาการหลายคนในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีความคิดทำนองนี้อยู่ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพลโตเองก็เป็นนักปรัชญาเป็นนักวิชาการ เพราะฉะนั้น argument นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าข้างตัวเองสุดๆไปเลยนี่แหละครับ ถ้านักคิดนักวิชาการขึ้นมาปกครองบ้านเมืองแล้วดีเสมอไปเนี่ยทำไมเราถึงเห็นเหตุการณ์อย่าง Reign of Terror หลังการปฏิวัติฝรั่งเศส นั่นน่ะเป็นผลงานของนักคิดนักวิชาการล้วนๆเลยนะครับ หรือเหตุการณ์ปฏิวัติวัฒนธรรมและการปกครองของจีนคอมมิวนิสต์ในยุคแรกนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีผลลัพธ์ด้านลบจำนวนมาก โดยเหมาเจ๋อตุงเนี่ยเขาก็เป็นนักวิชาการนะครับ แต่ท้ายสุดเนี่ยก็ต้องมีคนอย่างเติ้งเสี่ยวผิง ซึ่งเป็นนักปฏิบัตินิยมเนี่ยเข้ามาปฏิรูปจนทำให้จีนเนี่ยเป็นจีนในทุกวันนี้ ยังคงมีอีกหลายตัวอย่างนะครับ อย่างพลพตเนี่ยก็เป็นครูมาก่อน หรืออย่างอินครูมาของประเทศกาน่าเนี่ยเขาก็เป็นนักคิดนักปรัชญาสังคมเหมือนกัน เราจะเห็นได้ว่าการที่มีนักคิดนักปรัชญาขึ้นมาปกครองประเทศเนี่ยก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะดีเสมอไป กลับกันนะครับ เมื่อเขามีอำนาจแล้วเขาไม่สามารถทำตามอุดมคติที่เขาวาดเอาไว้เนี่ยท้ายสุดเขาก็กลายเป็นเผด็จการอำนาจนิยม แล้วก็ใช้อำนาจในทางผิดก็มีเป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วสรุปใครกันล่ะครับที่ควรบริหารปกครองบ้านเมืองที่สุด ถ้าจะบอกว่าคนที่ควรบริหารประเทศเนี่ยต้องมีประสบการณ์ด้านการบริหารมาก่อนคำถามคือใครจะตัดสินล่ะครับ แล้วคำถามต่อไปก็คือการบริหารเนี่ยจะต้องบริหารอะไร บริหารธุรกิจ หรือบริหารราชการ หรือบริหารครอบครัว หรือบริหารอะไร หรือคนที่เข้ามาบริหารบ้านเมืองเนี่ยจะต้องผ่านบททดสอบอะไรบางอย่าง อย่างเช่นการสอบจอหงวนของจีนโบราณ หรือต้องเอาเรื่องศาสนาหรือศีลธรรมเนี่ยเข้ามาตัดสินว่าใครเป็นคนดี เหมาะสมจะปกครองบ้านเมือง เรื่องนี้เนี่ยคุยกันมาเป็นร้อยเป็นพันปีนะครับ ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปกันสักที สิ่งที่สำคัญนะครับจึงไม่ใช่การยึดติดอยู่กับอาชีพหรือตำแหน่งอะไรในอดีตนะครับ ผู้นำที่เคยเป็นทหารซึ่งเข้ามาบริหารประเทศ แล้วมีผลงานจนได้รับความนับถือเนี่ยก็มีจำนวนมากนะครับ อย่างเช่นจอร์จวอชิงตัน ชาลส์เดอกอล อาตาเติร์กของประเทศตุรกี หรือแม้กระทั่งซูฮาโต รวมทั้งซัดดัมฮุสเซนด้วย สิ่งที่สำคัญเนี่ยจึงไม่ใช่การยึดติดอยู่กับอดีตว่าเขามีตำแหน่งหรือมีอาชีพอะไรนะครับ แต่ว่าคือการดูว่าคนคนนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาบริหารประเทศแล้วทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมบ้าง